สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการยื่นวีซ่าด้วย statement ปลอมกันนะครับ หรือว่าการตกแต่งบัญชี โดยการแก้ไขตัวเลขต่างๆ เพื่อให้ยอดเงินนั้นเพียงพอต่อการยื่นวีซ่า โดยปกติแล้วครับเราไม่ควรยื่นเอกสารปลอมเข้าไปเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรณีใดๆ แต่ก็มีบางท่านนะครับอยากเสี่ยงโชค ไม่ว่าจะเป็นการจ้างตกแต่งบัญชี หรือการปลอมแปลงเอกสารทางการเงิน เพื่อสถานทูตอาจจะจับไม่ได้ หวังว่าวีซ่าจะผ่าน ซึ่งก็เรียนตามตรงนะครับว่าก็มีบางคนครับที่ผ่านจริง และก็มีจำนวนมากที่ไม่ผ่าน และก็โดนปฏิเสธกลับมา พร้อมกับบทลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรง วันนี้นะครับเราจะมาเฉลยว่าสถานทูตเขาจะใช้วิธีไหนในการเช็คเอกสารนั้นนะว่าจริงหรือปลอม แล้วคนที่เขาปลอมเอกสารแล้วครับเขาผ่านไปได้ยังไง รวมถึงถ้าโดนปฏิเสธจากการยื่นเอกสารปลอมจะมีผลอะไรตามมาบ้าง วันนี้นะครับเราจะมาสรุปให้ดูกัน พร้อมกับเปิดเอกสารที่โดนปฏิเสธจากการปลอมเอกสารให้ดูกันด้วยครับ อันดับแรกนะครับขอพูดถึงในกรณีที่ยื่นเอกสารปลอมเข้าไปและวีซ่าผ่านก่อนนะครับ อันนี้ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าก็มีคนยื่นเอกสารการเงินปลอมหรือ statement ปลอมแล้ววีซ่าผ่านจริงๆ แต่ที่ผ่านไม่ใช่เพราะสถานทูตให้ผ่านนะครับ แต่เขาผ่านเพราะว่าได้รับ auto grant ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติที่จะช่วยเจ้าหน้าที่ในการตรวจเอกสารเบื้องต้น ถ้าระบบตรวจสอบแล้วว่าผ่านเกณฑ์ไม่ได้มีข้อกังวลใน list และมีประวัติอาชญากรรมในเบื้องต้น ระบบก็จะให้ผ่านได้ไม่กี่นาทีหลังจากทำ biometric เสร็จ ซึ่งทุกวันนี้แทบจะไม่เจอเลยครับ ถ้าใครได้ถือว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าไทยตอนนี้โอกาสในการผ่านวีซ่าอยู่ที่ระดับต่ำมากๆ หรือเรียกว่าเลวร้ายเลยก็ว่าได้ เมื่อเทียบกับที่ผ่านมารวมถึงปัจจุบันเลเวลไทยก็ตกอยู่ในเลเวลที่ 3 แต่ถึงจะผ่านก็ใช่ว่าจะไม่มีผลอะไรตามมานะครับ เพราะว่าสถานทูตก็ยังมีการเรียกเคสที่ผ่านต่างๆครับมาสุ่มตรวจอีกทีหนึ่ง และก็มีบางเคสที่เจอว่ามีการปลอมแปลงเอกสารจริง ทางสถานทูตก็ได้มีการ cancel วีซ่าอยู่เป็นประจำเรื่อยๆ ตามข่าว และสถานทูตเขารู้ได้ยังไงครับว่าเอกสารนั้นนะจริงหรือเท็จ หลักๆเลยนะครับ เมื่อเราได้ยื่นเอกสารเข้าไปแล้ว สถานทูตปกติแล้วจะมีการเช็คเอกสารที่เรายื่นเบื้องต้นว่ามีคุณสมบัติเพียงพอไหม โดยเริ่มจากการดูข้อมูลในฟอร์มเอกสารที่เรากรอกมา ถ้าในเรื่องการเงินการงานไม่พร้อม อันนี้เขาจะปฏิเสธทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องดูเอกสารอย่างอื่นเลย เพราะว่าคุณสมบัติไม่ตรงไปตามเกณฑ์อยู่แล้ว ก็จะปฏิเสธเลยทันที โดยไม่จำเป็นต้องดูเอกสารจากอื่น แต่ถ้าทุกอย่างครบ การเงินดี การงานดี ทุกอย่างชัดเจน ขั้นตอนต่อไปคือเขาจะเช็คเอกสารที่ยื่นมาครับ และถ้ามีเอกสารบางอย่างที่เขาสงสัย สถานทูตจะมีการตรวจสอบ ซึ่งการตรวจสอบไม่ยากครับ เอกสารที่ออกมาจากหน่วยงานไหน สถานทูตก็จะส่งกลับไปเช็คกับหน่วยงานนั้น และรอให้หน่วยงานนั้นตอบกลับมาว่าเป็นเอกสารจริงหรือไม่ เท่านี้สถานทูตก็จะรู้แล้วครับว่าเอกสารนั้นเป็นจริงหรือเท็จ เมื่อสถานทูตรู้ว่าเอกสารปลอมจะเกิดอะไรขึ้น สถานทูตก็จะมีการส่งคำเตือนไปยังที่อยู่อีเมลของเรา ที่เรียกว่า S57 Natural Justice และให้เราชี้แจงภายใน 7 วัน ขอบอกเลยครับว่าชี้แจงยังไง โอกาสผ่านก็แทบจะไม่มีเลย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเท็จ เพราะว่าสถานทูตปกติจะแจ้งเตือนใครว่ามีเอกสารเท็จ สถานทูตจะมั่นใจแล้วแน่ๆว่าเอกสารที่เรายื่นมาครับ มันไม่เป็นความจริง ต่อให้เราชี้แจงยังไง ถ้ามันยังเท็จอยู่ก็อาจจะโดนปฏิเสธได้ครับ สิ่งที่ควรทำเลยก็คือ withdraw หรือถอนคำร้องขอวีซ่าออกมาทันที เมื่อได้รับใบเตือนนี้ และแนบเอกสารขอโทษกับทางสถานทูตกับสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนครับ ต่อให้ถอนสำเร็จอาจจะไม่โดนบทลงโทษอะไร แต่การยื่นวีซ่ารอบหน้าอาจจะโดนตรวจสอบละเอียด และอาจจะเป็นหนึ่งในข้อกังวลของสถานทูต อาจจะนำไปสู่การใช้ดุลยพินิจในการปฏิเสธได้ในอนาคต แต่ถ้ายื่นไปแล้วโดนปฏิเสธไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ปกติการโดนปฏิเสธมักจะโดนหัวข้อ 600.212 กับ 600.211 แต่ถ้าโดนปฏิเสธเพราะเอกสารเท็จจะได้หัวข้อ 600.213 ซึ่งเกี่ยวกับข้อกำหนด PIC 4020 เกี่ยวกับการยื่นเอกสารปลอมหรือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ มักจะโดนพ่วงโทษแบนไม่ให้เข้าออสเตรเลียนานถึง 3 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นตามความร้ายแรง หลายๆ คนอาจไม่ได้กังวลมาก แค่ 3 ปีก็ขอใหม่ยอมเสี่ยง แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะผลกระทบนี้แน่นอนว่าจะตกไปอยู่ในระบบของนิวซีแลนด์อัตโนมัติทันที รวมถึงข้อมูลนี้จะถูกแชร์ในกลุ่ม Five Eyes Country ซึ่งมีอเมริกา แคนาดา อังกฤษ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์เป็นสมาชิกอยู่ ทำให้ทุกท่านจะเสียโอกาสในการขอวีซ่าในกลุ่มประเทศเหล่านี้ และมักจะโดนปฏิเสธกลับมา แถมผลกระทบนี้อาจรวมไปถึงคนในครอบครัวและคนนามสกุลเดียวกันกับเราด้วย ซึ่งถ้าเราคิดดูว่าใครที่นามสกุลใหญ่ๆ มีคนใช้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะโดนรวมๆกัน เพราะสถานทูตก็จะเป็นกังวลและก็เพ่งเล็งมากขึ้นเกี่ยวกับเครือญาติและก็นามสกุลเดียวกัน หรือการทำธุรกรรมในอนาคตเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย จะทำให้รัฐบาลเพ่งเล็งมากขึ้น ถึงขั้นอาจจะไม่ปล่อยวีซ่าให้เราง่ายๆ ในอนาคตก็เป็นไปได้ ถึงแม้จะโดนโทษแบนแล้ว3 ปีก็ตาม ผลเหล่านี้ก็ยังติดตัวท่านไปอยู่ สุดท้ายตามมาก็คือคดีอาญาครับ แน่นอนว่าการทำ statement ปลอม สถานทูตเขาจะส่งข้อมูลไปที่ธนาคาร และเมื่อธนาคารตรวจเช็คแล้วว่าเอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารปลอม ธนาคารอาจจะมีการดำเนินคดีกับเราต่อ ซึ่งมีโทษจำคุกและโทษปรับ และทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ท่านเสียอนาคตในการขอวีซ่าในอนาคตต่อไป นั่นแหละครับคือบทลงโทษทั้งหมด ทางที่ดีคือถ้าเราไม่มีเงินในบัญชี หรือว่าเราไม่มี statement ที่สวยๆ อันนี้ผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆครับ ใส่เงินก้อนก็ได้ หรือยื่นเป็น bank guarantee ก็ได้ แต่ว่าขอให้มีเอกสาร support ที่มาที่ไปของเงินที่ชัดเจน ก็พอครับ ยังดีเสียกว่าการยื่นเอกสารปลอมเข้าไป ซึ่งอาจจะทำให้เราไม่สามารถแก้ตัวได้ในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังครับ